โดยอ่ามีแต่ว่าให้ทางน้องหนิงขอบุญขอบคุณพ่อเพิ่นอยู่ทางฝั่งไทย
อืม
อ่าให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงหั้นแหละ
กะขอบบุญขอบคุณพ่ออยู่ฝั่งไทยหลายๆเด้อที่ฝากเงินมาให้ลูกกะขอให้พ่ออยู่ดีมีแรงให้ร่ำให้รวยให้เป็นเศรษฐีพันล้านถ้าภารกิจอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองเด้อปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้น ขอให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็งความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อสาธุ
โดยก็ประมาณนี้ ครับสบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคน เบิดสมองสุบอนเนาะว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวหรือฝั่งไทยหรือว่าสิอยู่ภายในประเทศหรือว่าต่างประเทศพี่น้องก็ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่องของบ่าวเวียงไชใจเกินร้อยคือเก่าคือเดิมพี่น้องเนาะ เพิ่มเติมก็มื้อนี้ก็ทางบ่าวเวียงเองก็ได้ออกมา ทางไร่ทางนาของน้องนิงพี่น้องเอ้ยพอดีมาแต่ถ่ายคลิปเนาะพี่น้อง มาแต่ถ่ายคลิปแล้วก็บรรยากาศยามแลงๆพี่น้องเอ้ยตะเวนอาจสิ ส่องแสงลงมาใส่ตาในจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเนาะก็มา อ่าหาทางน้องหนิงอยู่ไร่อยู่นาอีกเช่นเก่าเช่นเคยเนาะพี่น้องเนาะหลังจากที่ว่ามื้อนี้ก็เป็นวันสงกรานต์เนาะพี่น้องเนาะ เป็นมื้อสงกรานต์เป็นมื้อที่ว่าเพิ่นสรงน้ำพระมาหยังหั้นแหละพี่น้องในหมู่บ้านเฮาแล้วก็ ก็ยังออกมาไร่มานาอีกคือเก่าพี่น้องเพราะว่า อ่า ทางบ่าวเวียงเองก็ยังได้หาถ่ายคลิปคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะก็อัป อัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอีกเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องเอ้ยแล้วก็ เอ่อเนาะพี่น้องเนาะ ก็ กลับมาอีก ถ่ายคลิปอีกคือเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้องอ่า เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนถ้าผู้ใดเข้ามาเบิ่งมาชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แต่เป็นกำลังใจให้บ่าวเวียงเนาะอ่าเพื่อจะได้อัน ทำคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งต่อๆไปพี่น้องเอ้ยก็ หลังๆมานี่ก็ เอฟ ซี เพิ่นก็ทักหากันได้หลายเนาะบ่เห็นบ่าวเวียงลงคลิปในช่องนี้พี่น้องเอ้ยเป็นหยังเด้เพิ่นว่าเนาะ ก็คือเว้าเนี่ยพี่น้องเอ้ยเฮาก็ บ่อยากเว้าหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะมีแต่ว่ามีแต่ว่าทำใหม่เริ่มต้นใหม่เนาะพี่น้องใช้เวลาใหม่เนาะพี่น้องเนาะก็เพื่ออัน เป็นอันการดีพี่น้องเอ้ยแล้วก็มื้อนี้ก็อยู่ทางไร่ทางนาของเพิ่นเนี่ยเดี๋ยวบ่าวเวียงสิถ่ายน้องหนิง อ่าแล้วก็สิรีวิวอ่าเฮือนของบ่าวพรเนาะพี่น้อง อ่าพี่ชายของน้องหนิงนี่แหละให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งเนาะหลังจากที่ว่าเพิ่นทางน้ำหรือว่าตั้งเสาก่อแอวมาหยังแล้วเนาะพี่น้องก็ซื้อไม้ซื้อหยังมาเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็สิอัปเดตให้ เอฟ ซี เบิ่งอ่าก็ล้นเติบแล้วพี่น้องเพิ่นตั้งเสาขึ้นก็แต่ว่าก็ยังบ่ได้ดำเนินการเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า ทางพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยทางเงินบ่าวบุญสารวัตรเนาะเป็นสะพานบุญให้พี่น้องก็จังใดก็เป็น ไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะพี่น้องเนาะ เอฟ ซี หลายๆท่านบางเทื่อบางที่อาจสิยังบ่เห็นเนาะพี่น้องเนาะแต่ก็ บ่เป็นหยังพี่น้องก็เบิ่งไปแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันเนาะพี่น้องเนาะก่อนสิคอมเมนต์หยังมาก็คือว่าเนี่ยผู้ใดอ่ามักก็ให้เบิ่งนะผู้ใดบ่มักก็ให้ผ่านเนาะเฮาบ่ได้บังคับพี่น้องเอ้ย บ่ได้บังคับไผแล้วก็จังใดก็ไปเบิ่งไปชมกันเด้อพี่น้องเว้าหลายยายห่างเนาะพี่น้องเนาะอาจสิมาโดนๆมาลงให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเทื่อเนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งไปชมกันเด้อพี่น้องเอ้ย โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะมาทางไหนทางหน้ามากลับมาวันนี้ก็มักมักยุ่มจนอยากห่วงพี่น้องเอ้ย ยุ่มจนอยากเบิดต้นนี้ปกติมักยุ่มสิหลายเนาะพี่น้อง มักยุ่มสิหลายแน่ต้นนี้พี่น้องเอ้ยปกติเนาะอ่าปุ๊ยังเหลือต้นนั่นนี่ยังมีอยู่พี่น้องเอ้ยพอได้ พอได้ตำอยู่ถ้าว่าอยากกินสมกินเมี่ยงเนาะพี่น้องเนาะพุ่นก็จะเป็นทางบ้านทางเฮือนของบ่าวพรพี่น้องเอ้ยมาเมื่อนี้ก็เห็นทางกองไม้กองหยังคือสิเริ่มดำเนินการนั่นแหละพี่น้องเอ้ยผลัดเปลี่ยนกันเข้ามามาหาทางงาน น้องสาวหล่าเฮาก่อนพี่น้องเอ้ยน้องหนิงพี่น้องเนาะ อืมปุ๊ อืม ว่าหยังเด้อันนี้เนาะพี่น้องแอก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 อยู่
อืม
สบายดีเด้อ
ทางไงบุญ
เอ้ยสบายดีละ
แม่สบายดีไหมลูก
เออ
สบายดีเด้อป้าลุงเอ้
อ่ากินนมจั่วๆ
ย
อ่ะ
สบายด
เออสีบายดีสบายดี
จ้ะ สบายดีทำไมอยากขนมนะอ่า
<laughs>
ไหนลูกล่ะไปมุมไหนเด้เพิ่นน่ะ
น่ะ น่ะน่ะน่ะ สบายดีทั้งน้องหนิงเฮา
สบายดีเด้อไอ้ยะ
สบาย
เลย คือออกมาน้ามื้อนี่ฮะ ไม่ได้อยู่สงน้ำพระบ่
บ่
ไม่ได้อยู่ อืม
ถึงแล้วก็มาบ่ได้หนีน้ำโม
เนอะเนอะไปอัน
บ่ได้ดินน้ำหมู่
ทั้งไปถ่ายทั้งเฮือนน้องใบบุญพุ่นไปจะได้รีวิวให้เอฟซีเบิ่งเลย
เด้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  ไปลูกไป
อ่าเนาะพี่น้องเนาะ เนาะพี่น้องเนาะกับผัดมาทางนี้กับป้าพี่น้องมีไม้มีหยังมาได้อพี่น้องเลยแผ่นโซลอกโซล่าเนาะ อ่า เพิ่นไว้ไม้โซล่าเพิ่นไว้มา ติดเป็นดอกเป็นดมหั่นแหละพี่น้อง ไม้นี่ก็คือว่าสิหลายอย่าง เพิ่นถ่ายอืมเอามา เออเนาะพี่น้องเนาะ
แต่จะมาถ่าย <laughs>
ผัดมา ผัดมาอีกนี่พี่น้องมาเฮาก็บ่ได้เข้ามาโดนเติบเลย เข้ามาแต่นี่ก็ผัดเปลี่ยนกันไปพี่น้องเอ้ยก็เห็นหลาย สิ่งหลายอย่างเออ ไปทางพุ่นกับผู้ทางบ่าวบอยเพิ่น อืมเจ้าจะไปจับเด้อบ่บอยไฟช็อตเด้อ อ่าพี่น้อง เนาะพี่น้องมีมีก๊อกแล้วพี่น้องเอ้ยเพิ่นทางทางก๊อกทางบาลานเนาะ ก็ อาจจะเอาน้ำเข้าเฮือนเข้าหยังนี่ก็ อ่า สะดวกสบายขึ้นกว่าเก่าสร้างเพิ่นมาเฮ็ดก็สิสะดวกสบายขึ้นกว่าเก่าเนาะ เพิ่นน่ะสิต่อไฟมาแต่เฮือนหลังนั่นน่ะพี่น้อง เพราะว่าสายไฟมาแต่ทางนั้นเนาะพี่น้องเนาะ อืม เสียงตู้ก็แซวๆอยู่พี่น้องทางหมู่บ้าน เพราะว่าปีใหม่สงกรานต์เนาะ แต่ว่าเราก็ยังได้ออกมาเฮ็ดคลิปให้ เอฟ ซี เบิ่งคือเก่าคือเดิมพี่น้องเพราะว่า อ่ายังบ่ฮอดมื้อหยุด นั่นแหละหยุดกะคือสิหยุดเองพี่น้องเอ้ย เนาะพี่น้องเนาะ เปิดมาไว้แล้ว สองห้องสามห้องได้พี่น้องเอ้ย คือสิเด่นกี่ตมอยู่นี่แหละเป็นสงกรานต์อยู่นี่แต่เบิ่ง เนาะพี่น้อง ก็ดีคือกันมันจังสิบ่สุดพี่น้องเอ้ยว่าถ้าเราเอาน้ำเข้าบ่เพียงพอมันนี่ ว่าเราอันเทพื้นมันเราปูไปนี่มันสิสุด สุดลงหลายพี่น้องเอ้ยอืมเนาะ
เพราะว่าน้ำนี่ฝนก็ยังไม่ได้ตก
เป็นไรกอกหลายๆสร้างในเมื่อวานเนาะพี่น้องเนาะเป็นทางแต่เมื่อวานนี่เราบ่ได้เข้ามาเบรก เดี๋ยวสิเข้าไปหาทางน้องหนิงก่อนพี่น้องเอ้ยมาโอ้รมนางเรียนนางหัวคือเก่าคือเดิมใน เอฟ ซี เบิ่งเนาะคือว่าในพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งไปชมกัน พาออกมาหน้ากูมือบ่นี่
บ่ได้มาโชงมือว่าหามันไห้มันฮ้อน
อ๋อฮ้อนแห้งโพดเนาะ
พอมันไปอามาเลย
เนย
อืม
บ่ได้มา
มันฮ้อนแห้งโพดวะ
อันนี้อันนี้ก็ฮ้อนเลยนี่ดินแล้วก็
มันออกมามันคิงฮ้อนสองสามมื้อ
อืม
แม่นแล้ว
เลยเลย มันฮ้อนแห้งโพด
เอานมให้น้องกินนะ
อันนี้ก็ฮ้อนคือกันนั่นแหละ
เออ
ตีนเดินจะตีนเดินเลยก็ได้
มันฮ้อนเลย ค่ำค่ำซำนี้เลยยังฮ้อนอยู่
เฮ้ยไหน
ขนาดเฮายังฮ้อนเนาะ
อืม
แล้วว่ามันยัดเข่าคิ้วนี่
ซำนี้ก็ได้
อืม
อ่ะ
อ่า <laughs> เราฮ้อนเราอยากกินนมวะ เอ้ยพี่น้องเอ้ย
จะเปิดหรือเปล่า
กลับมาทางนี้อีก
บ่ว่าดอก โอ้โห
<laughs> กลับมาทางนี้อีกพี่น้องเพราะว่าเราถ่ายบรรยากาศรอบๆเนาะให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งแล้วเพิ่นก็ไล่ไม้ไล่หยังเพิ่นมาส่งเมื่อเช้านี้บ่น้องนี่
แม่น
แม่น ส่งมื้อเช้านี่แหละ
อืมดูเลย
เปิดอยู่บ่
เปิดไมค์อยู่บ่บ่บ่อย
เปิดอยู่ว่าต้องหนีไป
เปิดอยู่เปิดอยู่เปิดอยู่เห็นเขียวอยู่อ่ะก่อนอื่นก็สบายดีน้องหนิงอีกเทื่อนึงนะ
อืม
โดย เอฟ ซี เพิ่นนั่น
สบายดี
สบายดี
โดยเออเด้อ
อืม
ใช้ๆอ่ะกิน
น้องหนิงก็แต่งตัวงามแท้มื้อนี้เนาะ
เฮาบ่ได้เข้ามาหาน้องหนิงก็โดนแล้วแหละ
นะ
แต่ตู้เวียงนั่นคือสิเข้าบ่อยอยู่ดอก
บ่ได้เข้าเนาะน้องหนิงมาพร้อมเดียวพุ่น
แม่น
อืม
แหละ บ่ได้เข้ามาหาน้องเพิ่นโดนเติบแล้วบ่เวียงก็ได้
โดยโดยโดย
มาถ่ายมื้อนี้ก็เห็นไม้เห็นหยังเออเพิ่นเริ่มสิมาเฮ็ดแล้วบ่บัดนี้
แม่น
เลิบนะมื้ออื่นนี่มาจ๊ะ
อืม
อ๋อเมื่อวานนี่พอแห้งนะขนน้ำทางไหลบ่
แม่น
เออทางหากระทางเมื่อวานนี่ติ
ทางบ้านนี่
อืม
ไผผ้าต่อมาจากไสน้องหนิง
มาแต่หน้ากะเจ้าพุ่นแหละ
อ๋อแบบว่าเอาเป็นของเฮาเองเลยบ่
อ๋อ
บ่
ยื
มาแบบเพิ่นต่อมาเฮ็ดเรือนซื่อ้ๆโดย
โอ ยืมเพิ่นก่อน อืม
แบบว่าค่าใช้จ่ายเราออกให้ บ่
แม่น
อ๋อออกค่าไฟช่วยเพิ่น
อืม
เพราะว่าเราอ่าเฮ็ดเรือนเพราะว่ามันต้องใช้ไฟตัดไม้ตัดหยังเนาะ
โดย
แม่น
อืม
ถ้ามันบ่มีไผมันก็ยากคือว่านั่นแหละ
เอ้ยเอ้ยอืมเอาพี่น้อง น้องใบบุญ พอโทรมาอยู่บ่มื้อนี้ฮะ ฮะ
โทรมาอยู่จ้ะ
<laughs> เออโทรมาอยู่น้องใบบุญ
แซ่บบ่นางกิน ฮะ
บัดเราใหญ่มาให้เราเอิ้นแม่นหิงได้เด้อ แม่นิ่งแม่นิ่งได้เด้อเราใหญ่มา แม่เจ้าเป็นคนเลี้ยงเนาะ
อืม เนาะอิ่มแล้วบ่
<laughs>
เจ้ากินอิ่มแล้วบ่เจ้าน่ะ หือ
อืมกินข้าวกับหยังมื้อนี้น้องนี่
กินกับทอดไข่
ทอดไข่
โดย
เอ้ยกินข้าวกับทอดไข่
จริงๆ โพดโพ
กินหลายอยู่บ่
ก็บ่ได้ปานใด มันบ่ค่อยอยาก
คือแห้งน้องนิ่งเดี๋ยวนี้เนาะ
อืม
คือแห้งกว่าเขา
ใช่ๆๆ
อืม
<laughs>
พี่มานำดุงพี่มา มานำดุงมา มานำดุงมา
อืม
กิกกิกกิกเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะมาเอ๊ะเอ๊ะ
เราฮ้อน น้องหนิงกอดเราหลายฮอดเราฮ้อน
อืม
อากาศมันร้อนนะ <laughs>
อื ม
<laughs> กะนอน อยู่ไห้อยู่นะพี่น้องเลย
บ่ได้บ่มันนี่นะ
บ่ได้ไป
เอา
มันย้อนแชงบ่บ่บ่อยขอว่าบัดนี้
อยู่แต่ในไร่ในนา
เนาะ ก็เบิ่งนี่คือสิย้อนแชง
นี่เอียงมา
เออเนาะพี่น้องเนาะปิ่นมุมเนี่ยจักหน่อยพี่น้องเพราะว่ามันย้อนแสงตะเวนมันลงต่ำแล้ว
แม่น
ก็เลยอันนั้น เออ ให้น้องไปบุญเพิ่นฮ้อนเดี๋ยวจะเอาให้ทางแม่ตู้เอาก่อน
มันฮ้อน
เออแต่แม่ตู้เอาก่อน
กินข้าวกันยังน้องน้องหนิงมื้อนี้บ่ได้ไปรดน้ำของเขาอยู่เฮือนบ่
มันฮ้อน
อื
มื้อเช้า
อากาศ
มเนาะ
นี้อยู่เรือน
ฮ้อนนะฮ้อนแฮง
เออมันบ่อยู่เลยครับ
ลงรดพระสรงพระ
มัดมือชื่อ
โอ้ลงสงพระ
ฮ้อนแฮง
โดย
โอ้ อาบทั้งน้ำผาน้ำข้นเลยติ
แม่น <laughs>
โอ้ โหดจริงๆ พี่น้องเอ้ย อาบแล้วก็มาออกหน้าบัดนี้
โดย
อืม มื้ออื่นบ้าง
จักโมงจักโมงเพิ่นลงกัน
ประมาณแปดโมงปลายน่ะ
แปดโมงปลาย
อืม
โดย
คนหลายอยู่บ่
บ่หลายปานใด
บ่หลายปานใด
แม่น
อืม มัน ปกตินะบ้านเฮาแบบว่าสิเป็นวันที่สิบสี่นะบ่บ่อย
อืม
แบบนี้แบบว่าเขายังลังเลอยู่บ่คือว่าแนวใดเนาะ
บ่ฮู้คือกัน
ข้อยก็ยังบ่เชื่อได้เพิ่นประกาศมื้อเช้านี้
อืมแต่เก่าได้ซะ
แต่ก็วันที่สิบสี่เนาะน้องนี่
แม่น
เพิ่นเว้าอยู่บ่ลงไปแล้ว
เว้าอยู่
เพิ่นว่าแนวใด
เพิ่นว่าวันที่สิบสี่มา
อ๋อ แหน่อันเพิ่นเฮ็ดก่อน
แม่น
อ๋อ
เพิ่นเพิ่มวันเวลาขึ้นมา อืม
เพิ่มวันเวลาขึ้นพี่น้องเอ้ย เพราะเพิ่นอยากให้เด่นลายเนาะ เพิ่นอยากให้เด่นลาย
แม่นอยากให้อาบน้ำหลายมันร้อน ฝนก็บ่ตก
อืมฮ้อนแฮง มัน แหน่บ่ว่าเสียงตู้ก็บึ้นๆอยู่ในบ้าน
แม่น
เข้าไปในบ้านในพังหน้าบ่ได้ยินดัง ฉันเฮาสิอยากให้น้องนิ้งออกมาถ่ายอยู่หน้าเนาะ
อืม
อยู่บ้านมีแต่เสียงตู้หั้นล่ะ
ถ่ายบ่ได้
โอ้
ถ้าถ่ายคลิปอยู่หมู่บ้านพี่น้องเอ้ย มีแต่เสียงตู้เสียงเพลงมันลงคลิปบ่ได้
โอ้ย แม่นๆ
ฮ้อนแฮงอะไรเหือเหืออะไรอยู่ดุด นั่งสัมภาษณ์อยู่กะ
ร้อน ขนาดเราอยู่กลางทุ่งไร่ทุ่งนาก็ยังบ่มีฮอดลมเนาะนิ่ง
อืม เออ
อากาศก็ร้อนวันนี้พี่น้องเอ้ยป๊าดโธ่
คือว่าทางทพเพิ่น ตำตะเลาะดินเนาะ
แม่น
ทุกอย่างโอ้ยบ่พรต้อง อืม มีรางวัลให้พ่อแล้วแบบนี้ แต่พ่อเพิ่นเฮ็ดอะดีรอพี่น้องเอ้ยนำเพื่อน
อืม
เออ
เฮ็ดแทนลูกแล้ว ถ้าแล้วนี่ไผสิมานอน
เขาอีแม่หั้นแหละนอน
เจ้าบ่นอนบ่
นอนคือกัน
อืม
สงกรานต์นี่สิบ่ได้ไปเด่นทางไหนเลยบ่
บ่ได้ไป
เป็นหยัง
มันบ่อยากไปนี่แหละ
บ่อยากไป
โดย
อืม มันบ่อยากไปคือ
เสียงตู้อยู่ในหมู่บ้านช่วงที่อยากไปแท้เฮือนไกลๆ
มีแต่เหลียวเบิ่งเขาพ้อเขาเต้นนั่นแหละ
<laughs> โทรศัพท์คือว่าบ่ได้ถือเลยบ่เดี๋ยวนี้โทรมาคือแบบทำไมครับ
เอาให้อีแม่ออกมานะเพราะว่าลงสงพระซะย้านเขารดน้ำใส่ย้านโทรศัพท์เปียก
อ๋อ ลงสงพระยันเพิ่นรดน้ำแต่ว่าคิดว่าอั่น เจ้าอั่นบ่ได้ใช้โทรศัพท์เลย
ใช่
ใช้อยู่เนาะ
โดย
อืม
กันกันไว้ก่อนดิ อืมกันเปียก
เปียกบ่ลงเช้านี่
เปียก <laughs>
<laughs> เปียกได้เนาะลงวัดเนาะคนโหดหลายเด้อยู่วัด
คนหลายบ่
บ่ได้ปานใด
อืม ก็พอมีอยู่เนาะ
โดย
โหดแล้วอันสงพระแล้วแล้วออกมานะ
แม่น
อืมว่าอยู่เด่นน่ะบ่ได้อยู่เนาะ
บ่ได้อยู่
คิดว่าน้องหนิงสิออกมาอยู่บ่มื้อนี้ว่าพากันมาแต่ถ่ายคลิปอยู่ทางนอกกับบ่บอยเนาะบ่บอย
แม่นแม่น
ออกมาพี่ คิดว่ายันมาเพิ่นบ่อยู่เลยโทรหาทาแม่เพิ่น เลยออกมา มาคำคือเฮานี่เสียงตู้บึ้นๆนี่อยู่บ่ได้แล้วเนาะบ่เนาะเมาอยู่บ้านแน่เนาะ
แม่น
ตู้ใกล้ๆปานน่ะ
เคยเมาอยู่บ่น้องหนิง
บ่
บ่เคยติ แต่เคยพรอยู่เนาะ
เจ้าเห็นอยู่ว่าตอนเพิ่นเอาไม้มานี่
บ่ได้เห็น
เพิ่นเอามาแต่เช้าเพิ่นบ่
แม่น
เออ วานนี่หากตอนเพิ่นมาเจาะน้ำนี่มาอยู่ติ
มาวาน
เออ เป็นจั่งใดอัน อ้ายพา เอฟ ซี เข้ามามื้อนั้นตกใจบ่
โดยตกใจ
<laughs> เพราะว่าเพิ่นก็มาเล่นซื่อๆนี่แหละเพราะว่า เพิ่นบ่ได้มีอันเป้าหมายว่าซั่นซะ
แม่น
ไปเรื่อยๆยังบ่จักว่านั่น เฮาก็เนาะเพิ่นก็ยังบ่มีอัน ผู้ว่าสิลมเป็นจริงเป็นจังเนาะ
แม่นแม่น
ก็อยากไปเด่นไปเห็นเพิ่นว่าเออ
อยากไปเบิ่งไปเห็นที่เห็นในคลิปเนาะ
พาไปก็ไป แม่น
เพิ่นเห็นในคลิปก็อยากเห็นหน้าตา
บางเทื่อ เอฟซี เพิ่น เออ อาจสิเบิ่งคลิปบ่จบมาหยังแหละคิดว่าอัน มาจีบน้องนิ้งบ่แม่น แม่นน้องนิ้งก็บ่ได้รู้จักเพิ่นเนาะน้องนิ้งเนาะ
โดย
บ่รู้จักเพิ่น เพิ่นแวะเข้ามาเล่นซื่อ ช่วงนี้คนอื่นนอกจากชุมอ้ายเข้ามามื้อนั้นก็มีแต่บ่าวบุญสารวัตรนี่บ่เข้ามา
มีมีแต่ว่าบุญเพิ่นน่ะเข้ามา
อ๋อทีมงานเพิ่นก็มีแต่เพิ่นผู้เดียวบ่
โดย
สาวบุญบ่ได้เข้ามาถ่ายบ่เดียน
บ่เพิ่นบ่ได้มาแต่โดนเลย
โอ้เพิ่นคำเพิ่นถ่ายนะเพิ่นสิอยู่เรือนพุ่นน่ะเนาะ
แม่น
อืมมามื้อนี้มักยุมนำนาเราก็จนห่วงบ่บ่อยยังก็ยังบ่ได้ตอนแลงน่ะมื้อนอนอยู่เรือนพุ่น
โดยมื้อนอนบ้านเพิ่นล่ะ
อืมแม่กับมือคือกันบ่
มื้อคือกัน
ไผจะนอนอยู่นะ
เขาเอื้อยแน่นอน
อ๋อตอนตอนเว้นน่ะเพิ่นมื้อดินอยู่พุ่น
โดย
เพิ่นเพิ่นมื้อดินอยู่เรือนบ่เพิ่นเอาเจ้าออกมา
เพิ่นมาหลิ้นอยู่เรือนเพิ่นล่ะ
อ๋ออืมเนาะพี่น้องคนก็เออคือบ่เห็นไปถ่ายคลิปน้องหนิงเดี๋ยวนี้ว่า เอฟ ซี เพิ่นทักตามกันเข้ามา
โดย
อ่ะมันก็เป็นบางช่วงเนาะว่าบ่เนาะ
แม่นแม่น
ว่าช่วงเฮาสิเข้าแน่หรือว่าช่วงบ่เข้าแน่
แม่น
ว่าช่วงเดี๋ยวนี้ก็สิมีคลิปส่วนหลายก็มีแต่สาวต้าสาวรจนาเนาะ
แม่น
ที่เฮาเข้าแต่ก็ได้อัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งไปตลอดนั่นแหละ
แม่น
บ่แม่นว่า
คอยอัปเดตไปเรื่อยๆ
แม่นบ่ได้ว่าสิแบบอ่าเป็นตุกเป็นตักแบบว่าสิหมกหม่ำอยู่แต่บ่อนเดียวนะ
มาแต่ทายทางใดซะมื้อนี้
มาแต่ทางบ้านสาวต้าอยู่ทางดงเห็น
โดย
มาแต่ทางไกล
ทางดงเห็น เดินทางไกลนี่เผื่อมาก็
แม่น
ฮ้อนแดดฮ้อนหยังเช้าเมื่อยมา
แม่น เสมอก่อนมาเนาะตามฮ้อนแดดฮ้อนนายไปคือว่าแหละไปทางไกล
อืม รถหยังปีกๆมานำทางมันอืมกอกตัวนั้นนะได้เอาลงใส่คือเก่าบ่น้องนี่
โดยเอาลง
เออ
เขาต้องโยมเอา
เอาลงเมื่อวานนี่แหละ
อืม
หยุ่มออกแห้งคือเก่าอยู่บ่บัด
ออกแฮงคือเก่า
โอ้เห็นว่าใส่ตัวนี้แล้วตัวนั้นไปปะหมูปลาแล้วมันไก่เนาะ
แม่น
<laughs> มันไก่วะพี่เนาะ
อันนี้ก็หลังนี้
หน้าหน้าน้องหนิงนี่บ่ได้มีต้นม่วงบ่น้องหนิง
มีหากมันบ่ใหญ่
ต้นม่วงใช้
เด้นำหา
ไข่มดแดงนะ
โดย
ม่วงชอบ่นั่น
แม่นม่วงชอ
โอ้ม่วงในมันเองเนี่ยมันน่าได้กินหมากนะพุ่นแหละจนรุ่นน้องหนิงมีลูกพุ่นแหละจึงจะได้กินหมากต้นม่วงแบบว่าเฮาซื้อมาปลูกมันหยังนี่นะบ่มีบ่
บ่
บ่มีอืมมีเนาะ มันบ่เพราะว่าถ้ามีกกม่วงกกหยังมันสิเป็นห่มเป็นหยังเนาะ
อืม แม่น
มันสิห่มมันสิใหญ่
บ่ค่อยมีห่มมีเฮือน
ต้นไม้ดูไม้หยังบัดหน้านี่บัดช่วงที่ว่าอ่ามันปลงใบใหม่มันได้บ่อยากมีห่มเนาะน้องหนิงเนาะ
โดย ใบมันหล่นเบิดแล้ว
เพิ่นฮ้านให้งัวบ่คือว่าแนวใด
ห่านให้งัวกินแน่
อื
อืม
มมันไกลเฮือนแน่มันใหญ่
อีกจักอันสิบปีนี่ห่วยเห็นเงินแสนเด้นี่ก็ดูหลายต้น
สิบักอยู่บ่น้องหนิงหรือว่าปะไว้แบบนี้
ปะไว้แบบนี้แหละ
อ๋อแต่ว่าหานออกแต่กิ่งมันซื่อๆ
โดย
หานออกแต่กิ่งมันบ่ต้องอันหานออกเบิดลอกกกมัน
แม่นหานออกเพราะว่าให้มันเป็นหุ่มให้มันเป็นอันนั้นนะ
มันเป็นราคาได้ต้นดู
ราคาก็หลายปีอยู่ดอก
บ่ได้เห็นจุมอ้ายมาโดดนี่อยู่มาพา เอฟ ซี บึ้นๆเข้ามามันนั่นก็อยากตกใจได้น้องนี่เนาะ
โดย
บ่ได้เข้ามาโดนเพราะว่าปกติมันสิมันสิเข้ามาอัปเดตเรื่อยแน่พี่น้องเอ้ยช่วงนึง
แม่น
ช่วงดังๆนะเข้ามาอัปเดตเรื่อยในทีมงานก็บ่ได้ค่อยไปนำกันดอกเพราะว่าต่างคนต่างมีหน้าที่ไผลาวไผไปบ่ได้ไปพร้อมกันเดี๋ยวนี้เนาะบ่บ่อย
แม่น
เออไผไปตื่นมาไผตื่นไวก็ไปไวว่าซั่นซะบ่ได้ว่าท่าผู้นั้นผู้นี้อืมมีบ่ได้มีคนนั้นเอฟชอก เอฟ ซี โทรมาเด่นได้บ่น้องนี่
บ่มี
ฮะ
อืม
บ่มี
บ่มีเลย
โดย
เอ้
สิมีไผ
เขาย้านบ่คือว่าไหนๆเนาะ
จักนำเพิ่นแหละ
คือว่าน้องหนิงไปเปิดโตอันคลิปอยู่นำคลิปอื่นบ่มีเจ้าของแล้วไปเปิดโตเขาเลยบ่กล้าบ่จัก
บ่มีดอก
ฮะ <laughs> ยันว่ายันว่าอันเปิดตัวมีเจ้าของแล้วห่วยบ่มีผู้กล้าเข้าได้เนาะบ่บ่อยเนาะ
น่ะ แม่นน้องหนิงเปลี่ยนเพจใหม่เนี่ยเขาบ่รู้จักก็บ่จัก
เปลี่ยนเพจใหม่บ่เดี๋ยวนี้
เปลี่ยนแต่โดนแล้ว
อ๋อ
อืม
เขาบ่รู้ก็บ่จักมันอะไรอันนั้น
อันเพจน้องหนิงสาวลาวนั่นบ่ได้ใช้แล้วเนาะ
โดย
คันเท่านั้นมันอาจสิหลายแต่ว่าคนอันนี้คนบ่ค่อยรู้จักเนาะ
เปลี่ยนแล้ว
แม่น
บ่แม่นว่าหลายดอกตัวนั้นก็บ่ได้ค่อยมีเลยตามที่อ้ายเบิ่ง
เออมันก็บ่ค่อยมีแต่ว่ามันก็สิมี เอฟ ซี เพิ่นหลายคนอยู่ที่ว่า
อืมเพิ่นได้ไป
แม่นเพิ่นได้ไปอะนะ
อ๋อแต่ว่าตัวนี้บ่ได้มีไผรู้เนาะ
ตอนนี้บ่มีไผรู้อะนะแบบว่าทางน้องเพิ่นก็บ่ได้ว่าแจกเพชรแจกอันนั้นเนาะก็เฮามาถ่ายก็ทั่วไป
อืม ว่ามาอัปเดตให้ เอฟ ซีเบิ่งผู้ว่าเพิ่นยัง
แม่ เพิ่นยังติดตามเนาะอืมคน
ฮักยังแพงอยู่หั้นนะเพิ่นยังฮักยังแพงเพิ่นยังติดตาม
คนที่ติดตามเรา
ว่าน้องนิงตอนนั้นเป็นแบบว่าคน เป็นกระแสหลายว่าซั่นซะคนสนใจและเพิ่นก็เบิ่ง มาแต่ต้นจนจบว่าซั่นซะเป็นละครอีกเรื่องหนึ่งว่าซั่นซะว่าว่าว่าเป็นละครอีกเรื่องหนึ่งเลย
แม่น
ในตอนนั้นนะ แต่ว่าตอนนี้ ผู้คนเฮาบ่เข้ามาถ่ายแบบเว้าง่ายๆซะหนังที่ว่าถ้ามันสายจบไปแล้ว
แม่น
คนบ่เข้ามาเห็นคนบ่คอยอันนั้นนอกจากเพิ่นสิเอาเข้ามาฉายใหม่แบบนี้นะบ่บ่
แม่นแม่น
ก็เลยอันนั้นนี่ บ่ฮ้อนบ่น้องนิงอยู่เรือน
ร้อน
ฮะ
ร้อนคือกัน
จักยกแล้วมื้อนี้โลนมื้อนี้ อาบน้ำมื้อนี้
สองเด้
สอง
โดย
เออ มันฮ้อนแฮงอีหลี
อาบก็ยังร้อนคือเก่า
ฮ้อนแฮงอีหลีเด้พี่น้องเอ้ย
พู้นแหละ ตอนแลงก็แปดโมงพู้นแหละสิได้อาบ อาบแต่วันน่ะมันร้อนนะ
อืม
อื
อาบแล้วแม่นคือนอน
ม
แม่น
เออ
บางเทื่อก็อาบแล้วก็บัดสินอนก็ลงไปอาบอีก
ครับ
ข้อยก็คือกันนะถ้าว่าอาบน้ำอาบแล้วนี่เรายังบ่นอนนี่แบบ
อืม
อยู่บ่ได้ต้องท่า อาบแล้วแล้วจั่งนอนแต่ว่าค่ำมาบางคนน่ะเห็นค่ำมาอาบน้ำแต่บัดบัดเราสินอนมันมันเหนียวอีกแล้วก็โตเพราะว่าหน้าร้อน
แม่น
นั่น อืมเนาะเป็นจั่งใดมาบ่อย มื้อนี้
แม่น
ฮะ
หือ
ได้โดนเติบแล้วบ่ของเจ้า
ก็โดนเติบอยู่
โดนเติบแล้วเนาะ
แม่น
ว่าเข้ามามื้อนี้ก็เข้ามาทางอัน พ่ออยู่ทาง ฝั่งไทยพุ่นแหละพี่น้องก็เป็นพ่อฮักของน้องนิงเพิ่นเนาะ
อื
เพิ่นได้ให้เฮามาอั่น
ม เป็นสะพานบุญ
เอาเงินให้น้องนิง
เป็นสะพานบุญให้บ่
แม่นเป็นสะพานบุญให้พอได้อัน น้องนิงอยาก ใช้จ่ายแหละคือว่าอยาก ไปเล่นสงกสงกรานต์หรือว่าแนวใดก็เฮาก็บ่รู้คือกัน เฮ็ดอันเฮ็ดหยังก็ก็บ่รู้กันว่าเพิ่นสิไปเล่นเพิ่นน่ะบ่ไปเล่นเนาะ
โพดโผ
แม่น เงินพันกว่าบาทพี่น้องเอ้ยบ่หลายดอกเพิ่นให้ค่าน้ำมันบ่เวียงนำ ก็มื้อนี้ก็มาเป็นสะพานบุญให้เดี๋ยวบ่เวียงสิเอาเงินมอบให้เพิ่นพี่น้อง
อื
อ่าเนาะพี่น้องเนาะ
ม
ก็ดีใจอยู่เฮาก็ยังแบบว่า ยังมีคนที่ว่าเข้าใจว่าซั่นซะเนาะบ่บ่อย
แม่น แม่นแม่น
มีคนที่ว่าเข้าใจอัน
อืมคนเข้าใจคนเขา ความรู้สึกเนาะแต่ละคน
แม่น บางคนก็เพิ่นสิคิด บ่คือกันเดะ
แม่น
คนทุกคน มันสิคิดบ่คือกัน อืมเท่าไหร่เด้นับเบิ่งก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เห็นบ่อืมบ่เวียงกับตาลายเลยมันใบน้อยโพด
สองพัน
สอง
สามพัน
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนี่แหละเนาะพี่น้อง
แปดพัน
อืม
โอ้โหจริงๆ
<laughs>
สุดยอดจริงๆ
พี่น้องเอ้ยพอให้น้องหนิงอันพอได้อันเล่นสงกรานต์ว่าซั่นซะหรือว่าอันสิหยังก็นั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะเงินอยู่เป็นจำนวนเงินอยู่แปดแสนพี่น้องแปดแสนกี่พันกว่าบาท
แม่น
เงินช่วงนี้มันก็จะหลายแน่เนาะพี่น้องเนาะให้น้องนี่
แม่น
ขอบใจเด้อ
เลยอ่ามีตัวให้ทางน้องนิงขอบุญขอบคุณพ่อเพิ่นอยู่ทางฝั่งไทย
อ่า
ให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงแหละ
กะขอบคุญขอบคุณพ่ออยู่ฝั่งไทยหลายๆเด้อที่ฝากเงินมาให้ลูกกะขอให้พ่ออยู่ดีมีแฮงให้ร่ำให้รวยให้เป็นเศรษฐีพันล้านถ้าภารกิจอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองเด้อปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นขอให้อยู่ดีมีแฮงสุขภาพเข้มแข็งความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อสาธุ
โดยก็ประมาณนี้เฮากันเนาะอ่าน้องนิงก็คือว่าเก่งขึ้น
แม่น แม่น
อวยพรหรือว่าแนวใดกันเนาะพี่เนาะ
แม่น แต่ว่าสุดยอดจริงๆ
โดยมีหยังใดก็สิได้ขอจบคลิปลงบัดนี้เนาะอ่าสบายดีเด้
บ่มีหยังไงแม่น พ้อกับคลิปต่อๆไปเนาะ
โดย
อน้องนิง
สบายดี
สบายดี
โดย
เดี๋ยว
โอเคพี่น้องเอ้ยก็สิประมาณนี้เนาะในคลิปนี้บ่เวียงเองก็สิได้อันขอขอบบุญขอบคุณเนาะทางอันอ่าเพิ่นทางอยู่ทางฝั่งไทยเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ยที่ว่าเพิ่นเป็นพ่อฮักของน้องนิงเนาะพี่น้องเนาะที่ว่าส่งเงินมาให้น้องนิงเป็นสงกรานต์หรือว่าแนวใดเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็บ่ฮู้จักเนาะเพิ่นสิคุยกันแต่ว่าเฮาเป็นทำหน้าที่เป็นสะพานบุญให้พี่น้องเอ้ยก็อ่าดีใจกับน้องเพิ่นอยู่เนาะยังมีคนฮักคนแพงอยู่พี่น้องเอ้ยเฮาก็มาอัปเดตเบิ่งว่าตอนนี้ก็คือว่าในอันนี้ก็เป็นเพื่อนของน้องใบบุญพี่น้องเอ้ยน้องใบบุญเนาะแล้วก็เอ่อเพิ่นมามาตมมาดินนั่นแหละพี่น้องที่เพิ่นเอาดินเข้าเนาะพี่น้องเนาะก็สิประมาณนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะเบิดสุขุสุคนนั่นแหละเดี๋ยวบ่าวเวียงสิขอจบคลิปลงก่อนเนาะถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายพี่น้องเอ้ยขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเบิดสุขุสุคนพี่น้องเนาะ